สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ คลิปนี้พามาชมอาจารย์นุนะครับ อาจารย์นุติดช้อปยิงลมนะครับ เดี๋ยวดูคืบหน้าถึงไหนแล้วนี่ครับ จะได้เกี่ยวไหมอาจารย์นุดูเมฆดิ ฟ้าครึ้มเลยครับท่านผู้ชม
เกี่ยวทั้งฝนครับ
อาจารย์นุจริงๆมีนัดวันนี้ครับ มีนัดวันนี้แต่ลูกค้าให้ไปพรุ่งนี้นะครับฝนตกครับ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า <laughs> คอยดูพรุ่งนี้นะครับ ไม่รู้จะยังไงนะครับฝน ตอนนี้อาจารย์นุกำลังหาตำแหน่งอยู่นะครับ
ไป
ช้อปยิงลม จะได้สะดวกหน่อยครับ สะดวกสบาย ไม่ต้องมาโยกมือนะครับ อาจารย์นุทำแท่นอยู่นะครับ ตัวบนได้แล้ว เหลือแท่นจับฐานด้านล่าง ก็เดินสายลม
อาจารย์โอนเดินสายลม
อาจารย์นุ อันนี้ทำแบบถอดได้ใช่ไหม ถอดใช้แบบโยกมือเนาะ
ได้
โอ้งานพรุ่งนี้ก็เสร็จไม่เสร็จก็ลุยงานได้เนาะ
ปกติเกี่ยวได้ปกติ
เอาแบบเวลามีปัญหาก็โยกมือครับท่านผู้ชม
ลองดู
เดี๋ยวรออาจารย์โอนครับอาจารย์โอนไม่รู้ทำรถเสร็จหรือยัง
อาจารย์โอนเดินสายครับ
ให้อาจารย์โอนเอารถมาจอดนี่เลย อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปหาโซ่มาก่อน นี่
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนี้เดี๋ยวไปหาโซ่มา เอาอันนี้ละมั้งนี่
โอ้โซ
อย่าบอลเตรเหย
อยู่ก้อนหนึ่ง เรนูเมนลงมากันนะ
อันนี้แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวอาจารย์นุจัดให้ครับ อันนี้ก็จะแก้มาใส่ข้างบนครับด้านบน โอ้ลมมาแล้วครับท่านผู้ชม ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า จานุจะได้ทำงานไหม <laughs> โอ้เนี่ยจานุ ใส่ถุงมือกันไฟด้วยนะครับ แจ๋วเลย
เอา เราเอง
<laughs> จานุได้ของใหม่ครับวันนี้ มีหลายตัวครับพังหมดครับ เจเลื่อน คันนี้ก็เช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ รองานอย่างเดียวครับ รองานอาจารย์นุเลยเอาช็อปยิงลมมาใส่รอเล่นๆนะครับ นี่อาจารย์นุก็เก็บภายในแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ โอ้อาจารย์นุเก็บล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ หนูเข้านะครับท่านผู้ชม อาจารย์นุบอกหนูเข้าไปอยู่ในตู้เอครับ ตอนนี้ก็หอมคืนแล้วครับ อาจารย์นุใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม บรรยากาศหน้าห้อง ห้องกัปตัน อันนี้ก็อาจารย์นุดัดแปลงใหม่ครับ ไม่ให้ฝุ่นเข้าครับ ดัดแปลงได้แจ๋วเลยครับอาจารย์นุนี่ ตัวนี้ก็อัด ฟองน้ำเลยครับ นี่ตรงนี้ก็ทำใหม่ อัดกาวยาง เดี๋ยวรอชมครับตอนเกี่ยวครับอาจารย์นุ วันแรกเราก็จะทำความคุ้นเคยกับรถก่อน โอ้เครื่องเสียงนะครับดู ของบอยเจริญ รถเสียบอยนะครับ เสียบอยบางเลน สวยจริงๆครับงานเชื่อมนี่สุดยอดครับ รถเสียบอยนี่เท่าแก่ทำเองนะครับ เท่าแก่ทำเองงานเชื่อมเลสงานอะไรมันจะเนียนหน่อยครับ ตอนนี้ก็อยากจวดแล้วครับอยากจวดแล้ว น้ำมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาครับ น้ำมันกี่บาทแล้วอาจารย์นุ
น้ำมัน
31แล้วบอก
31แล้ว
ว้าว
เหยียบ 300พอแล้วมันแค่นี้
โอ้โห <laughs> แพงครับน้ำมัน โอ้เหลือสายพานนี่ ไม่รู้มีหรือเปล่า อีกเส้นหนึ่ง ยังไม่ได้เตรียมให้อาจารย์นุเลยครับ
น่าจะมี
น่าจะซื้อมาแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้ใส่ อาจารย์นุเทสไอ้ท่อปั่นข้าวยัง
แต่ยก
ยกขึ้นยกลงเนาะมันฝืนไหม
ไม่ฝืนไม่
โอเคเห็นว่าคุณหมางหยอดน้ำมันให้แล้ว เสียหมาง เดี๋ยวรอชมอาจารย์นุจวดครับ อาจารย์นุนี่มือดีครับมือดีเลยแหละครับ แต่ก่อนก็ขับ หนาบุญครับ อยู่กับเสียไก่นะครับ โฉมหน้าบอยครับ เหลือตัวนั้นครับมันเวลามันโดนน้ำโดนอะไรมันเป็นเชื้อรานะครับ ตัวเสียงกลางนะครับ พรุ่งนี้ถ้าไม่มีฝนไม่มีอะไรก็ น่าจะได้จวดนะครับท่านผู้ชม เพื่อนๆชาว YouTube น่าจะได้รับชมกันนะครับ ให้ดูช่วงล่างครับ อันนี้รถใช้งานแค่700ไร่นะครับคันนี้ เพิ่งใช้งานได้700ไร่นะครับ เดี๋ยวฝากติดตามอาจารย์นุด้วยนะครับ ฝากผลงานอาจารย์นุด้วยครับ นี่กำลังติดตั้งเลยครับ ของคุณโอนเสร็จยังอาจารย์นุ
ชอบลมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
เหลือแต่ท่อปล่อยข้าวไอ้ท่อเอาข้าวขึ้นอุ้ม
เดี๋ยวต้องไปเอารถแล้วยิงยาวไปหาอาจารย์โอนหน่อย ฝากติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะไปหาอาจารย์โอนนะครับนาบุญ ฝากอาจารย์นุด้วยนะครับอยู่ในอ้อมใจ เดี๋ยวจะถ่ายให้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ